พี่เขาบอกว่า
มา
น้ำท่วมตรงสะพานนี้เลยเนี่ยแล้วที่หักเนี่ยคือน้ำกระแทกสะพานหัก
ใช่ไงก็8 เมตรไง
เอาเหรอ
ใช่
ก็ดูสิก็8 เมตรไงผมยังนี่อยู่เท่า ก็8 เมตรไง
น้ำไอ้ขอนไม้ขอนอะไรมันกระแทกสะพาน
โอ้ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหย่อนเด็กคนนี้ลงไปก่อนนะครับ
โอ้มี ไม่ใช่หาดด้วย
และ
ทางมีคนนี่ถ้าทางมีคนมาปิ้งปลาด้วยเนี่ย
นี่
ผมดูจากทรงแล้วน่าจะเมื่อคืนนะครับ
เมื่อคืนเอ้ยเมื่อวานที่บินผมเห็นอยู่ คนเดินอยู่3 คน
มีช้างด้วย
เขามาตกปลาเหรอคะลุง
ไม่รู้ฮะผมเห็นเดินอยู่ในน้ำ
ข้าวกับข้าวหมัก
เขามาตกปลา
มีช้างกับเหล้า มีช้าง
มีช้างกับเรา
รองเท้าเราไว้บนรถไหม
เอาไปรถก็ได้ เดี๋ยวแต่ช่วงโน้นนะช่วงเดินกลับมาหาที่ไร่เนี่ยมันจะ
ต้องเดินไงไว้บนเรือก็ได้
ไว้บนเรือ
เอาไว้บนเรือดีกว่าเออเรือไปเรามีเรือสัมภาระอย่าโยนลงไปนะลูกนะ
ไอ้สัมภาระ เรือคนสัมภาระ
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
พนักงานเฝ้าเรือ
เข้าใจไหม
ไว้ใจได้ไหมพนักงาน
แต่ต้องให้ป๊าป๊ามามาลงก่อน
ไม่ป๊าป๊ามามาต้องหย่อนหนูลงไปก่อน
เดี๋ยวหยอดจากนี้ลงไป มาพร้อม
ไม่ ข้ามเลย
อ่ะห่วงยางใครห่วงยางมัน
เฮ้ย มาอันใหญ่สุดให้เรา
เอาไปของคุณอ่ะ
โอ้โหเราต้อง นอนมุมไหนเพื่อให้ไม่โดนออกพลิกด้านลง
แล้วก็พลิกคว่ำลงสิ
มา
ยาลีได้ละ
ว่ามาม่าต้องอันใหญ่สุด
ไม่
เอาเล็กไป
อันนี้แหละ มันต้องนอนไง จะไปนอนอะไรนะจมดิครับ เออโยนลงไปเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนเดี๋ยวมันไหลไป โยนที่ดินก่อนไม่ใช่โดนที่น้ำ
ลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวพี่เขาจะโยนลงไปให้
อ่า
ผมอุตส่าห์ใจดีแหมพี่ดูดิ
เอาไว้ตรงนี้เลย
สอง
ผมถ่ายทำก่อน
แต่พี่เขาโยนแม่นนะ เดี๋ยวเขาโยนลงไปกลางตัวพี่เลยวุ๊บ
ถ้ามาไปก่อนแล้วเดี๋ยวอันดาจะลง
แต่เรื่องลงน้ำมันกลัว เอาตอนเด็กด้วย
เอ๊ะ GoPro มันซูมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับถ้ากดแล้วมันซูมไม่ได้ มันจะมีเลนส์อยู่3แบบเอง
อ๋อ ครับ
ต้องมาตั้งข้างนอกก่อนครับ
อืม
อะไรที่ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวค่อยไป crop เอาภาพ
เออแจ๋วอ่ะ เราแบบ adventure จัด
ตามเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโยนเรือลงไปให้
ใช่
คิวมาแล้ว
ค่อยไปครับ
ดูดูนะแล้วให้คนถือเรือถือด้วยตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆนะหนามอยู่
หนามเยอะอยู่
ไอ้นั่นนำไปเลยอ่ะไอ้ตัวเล็กนำไปก่อน
ก็อยากลงเท่าไหร่เลยนะ
ชอบชอบไปไหนก็นำไปคนแรก
ไหนพี่คาแรนไหนพูดหน่อยครับพี่คาแรนครับ
พี่คะแนน
ไปดิโกโก้
ไปดิโกโก้แล้ว
นี่นะครับเรียกว่าถังไฟฟ้าไม่ใช่หม้อไฟฟ้านะครับ
เป็นเหมืองหินอ่อนเก่านะ
ใช่ครับ
นี่ก็หินอ่อนทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยเขาที่ตะวันตกเนี่ยเขาระเบิดทำเหมืองหินเหมือง
เดี๋ยวนี้ยังทำอยู่ไหมคะ
เลิกทำแล้วครับ
อ๋อ
ไหนเหมือง
คู่แข่งของพี่คาแรน
อยู่ไหน
อยู่บนภูเขา
คำลงหวังสี
เดี๋ยวพี่เขาลงจะเข้าไปในป่าไผ่ในนั้นนะฮะมันจะมีทางอยู่นะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ได้
เส้นทางอยู่